ประกาศด่วนล่าสุดนะครับหลายพื้นที่ต้องติดตามเฝ้าระวังเรื่องของฝนตกหนัก 15 จังหวัดในวันนี้ จังหวัดไหนบ้างต้องระวังเรามาติดตามกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาติดตามกับทรงพลลมฟ้ากันอีกเหมือนเดิมซึ่งวันนี้วันที่ 20 มีนาคมเรามาดูกันว่าสภาพอากาศในวันนี้และวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไรซึ่งจากภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้ก็จะพบว่าท้องฟ้าในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนปลอดโปร่งเป็นส่วนใหญ่และแดดค่อนข้างจัด ยกเว้นแต่บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกอาจจะมีกลุ่มฝนเข้ามาบ้างจากอ่าวไทย สำหรับบริเวณภาคใต้ดูจากภาพถ่ายดาวเทียมก็จะพบว่ามีการก่อตัวของกลุ่มฝนหลายพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ตอนบนตอนกลางหรือตอนล่าง ซึ่งเรามาดูแผนที่อากาศตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้กันต่อ ก็จะพบว่าลมล่างเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือปกคลุมประเทศไทยของเราไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกหรือภาคใต้ ซึ่งภาคใต้เมื่อลมเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือแบบนี้ลมดังกล่าวเขาก็จะนำความชื้นจากอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมในภาคใต้ดังนั้นภาคใต้ก็ต้องระวังเรื่องฝนตกหนักในพื้นที่อ่าวไทยซึ่งจะมีคลื่นสูงประมาณ 2-3 เมตรเมื่อมีฝนฟ้าคะนองทะเลก็จะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรนะครับ สำหรับไทยตอนบนในวันนี้ดูจากเส้นความกดอากาศเส้น 1020 เส้น 1018 ขยับลงมาปกคลุมในพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกดังนั้นอากาศไทยตอนบนก็จะเย็นโดยทั่วไป ซึ่งเส้น 1018 เป็นเส้นอากาศค่อนข้างหนาวแต่ไม่ถึงกับหนาวส่วนเส้น 1020 เป็นเส้นอากาศหนาวพาดผ่านจังหวัดไหนพื้นที่ไหนพื้นที่นั้นก็จะมีอากาศหนาวและเส้น 1022 ขึ้นไปเป็นเส้นอากาศหนาวจัด สำหรับลมบนในวันนี้และวันพรุ่งนี้สังเกตนะครับว่าบริเวณอ่าวเบงกอลมีลมหมุนตามเข็มนาฬิกาในลมระดับบนนั่นก็คือแอนตี้ไซโคลนิก ซึ่งตัวแอนตี้ไซโคลนิกเขาจะหมุนตามเข็มนาฬิกาและเขาจะกดให้อากาศจมตัวซึ่งไทยตอนบนโดนแอนตี้ไซโคลนิกกดให้อากาศจมตัวโอกาสการเกิดฝนในวันนี้และวันพรุ่งนี้ค่อนข้างต่ำพูดง่ายๆนะครับตัวแอนตี้ไซโคลนิกก็คือตัวทำลายการเกิดฝนแต่เมื่อไหร่ที่ลมบนเขาหมุนทวนเข็มนาฬิกาเขาจะไปกระตุ้นให้มีการยกตัวของฝนตรงกันข้ามกับแอนตี้ไซโคลนิก ซึ่งมาดูเรื่องของฝนตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีฝนตกในพื้นที่ภาคใต้60%ของพื้นที่ส่วนไทยตอนบนไม่มีฝนและตอนเช้าก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวโดยทั่วไปตอนกลางวันอากาศก็จะไม่ร้อนมากไทยตอนบนอากาศดีจริงๆนะครับ สำหรับหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณพื้นที่ชายฝั่งประเทศมาเลเซียก็จะขึ้นฝั่งนะครับบริเวณพื้นที่มาเลเซียตอนกลางหลังจากนั้นก็จะเข้าสู่พื้นที่หัวเกาะสุมาตราในวันที่ 23 มีนาคมดังนั้นภาคใต้ตอนล่างก็ต้องระวังเรื่องฝนตกหนักจากหย่อมความกดอากาศต่ำดังกล่าว ก็จะประมาณนี้นะครับในการอัปเดตสภาพอากาศรายวันวันนี้และวันพรุ่งนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ